ข้อหกข้อหกลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ข้อเจ็ดข้อเจ็ดลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดาลูกเสือ เตรียมอาวุธตามระเบียบพัก หมู่นกยูงมีสมาชิกทั้งหมดสิบนายพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ วันทยาวุฒิ เรียกอาวุธตามระเบียบพัก
เยี่ยมเยี่ยม ลูกเสือเหนื่อยไหมครับ ฮะ
ไม่ค่ะ
โอ้ลูกเสือไม่เหนื่อยนะครับลูกเสือไม่เหนื่อยไม่หิวนะครับไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ากององ อ่าตอนนี้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถึงฐานนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ตอนนี้ลูกเสือกลุ่มแรกมาถึงแล้วนะครับ อ่า ฐาน เอา เชิญครับรายงานตัว
หมู่เสือ
หมู่ผสมพร้อมที่ได้รับการฝึกแล้วครับ
พร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วครับ
อ้าวทั้งหมด กององ ฐานระเบียบพัก นี่ครับเนื้อย่างครับนี่ สุดยอดครับยังไม่พอนอกจากมีเนื้อย่างแล้วก็มีเนื้อทอดอีกครับทอดเนื้ออีกครับนี่สุดยอดครับนี่ เมนูของน้องๆปปอะไรปสองกับปสามเหรอ โอเคครับหนึ่งสองสามครับอยู่ด้วยกันครับวันนี้ อืมปหนึ่งด้วย ดูอะไรครูถ่ายเธอนี่แหละ นี่ เดี๋ยวครูจะถ่าย ถ่ายไว้ ใครอยากเห็นตัวเอง ใครอยากเห็นตัวเองไปดู ไปเปิดดูเด้อ
ที่ไหนครู
ทางช่อง YouTube เด้อ
เขายูทูบอะไรครู
วิถีบ้านเฮา เดี๋ยวจะลงไว้ให้
อะไรนะครูยูทูบอะไรนะเฮา
วิถีบ้านเฮาเดี๋ยวครูจะลงไว้ให้เด้อ
อะไรนะบ้านเฮา
วิถีบ้านเฮา
อ้าวครูถ่ายคลิปลง YouTube
อืม
โอ้ถูกด้วย
นี่ครับ กำลังประกอบอาหารครับ ต้มจืดอืม
ไอ้มันไอ้เรื่องผมเลยกางเกงมาจากไหนวะ
ลูกชิ้นทอด นี่ครับ เอา ใครอยากเห็นตัวเอง ไปดูที่ช่อง YouTube นะครับ วิถีบ้านเฮา
ใส่ปวดได้ไหม
วิถีบ้านเฮา
หนูติดตามครูแล้ว
เออ เดี๋ยวไปดูเข้าไปดูเลยครับเดี๋ยวคุณจะลงมาให้ นี่ครับ เด็กชายอะไรนะ
เด็กชายอันมาคะครับ
อันนาคะเออ อันมาคะเออไม่ใช่อันนาคะนะครับนี่
มึงทำเตาให้มัน
นี่ครับ ผัดมาม่าลมควันครับโอ้โหควันดูครับดู ผัดมาม่าลมควันครับ เอออร่อยไหม อร่อย นี่ครับนี่ไหนที่อร่อยดูทำท่าโอ้เข้าค่ายมีติมกินด้วย
ให้คุณครูก่อนนะ เออไม่ร้อนเลย
นี่ครับ ผัดมาม่าไอ้นี่คนทำคนทำมากล้องหน่อย
เฮ้ย มาจากไหนน้ำมันยาง
เดี๋ยว
เห็นไอ้พวก
ไปเปิดดูนะอย่าลืมไปเปิดดูทางช่อง YouTube นะ นี่ครับลูกเสือ คนหนึ่งสองสามครับ กำลัง ประกอบอาหารครับวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศหลังจากเดินทางไกลมาครับนี่
ไอ้ก้อนมาโทษดิ
นี่ครับ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
อืม
ห้ามพูดห้ามบอกเดี๋ยวคุณครูก็ถามเอง
อ้าวให้น้องดมด้วย เปิดไว้เปิดไว้ เปิดไว้ให้น้องดมด้วยครับเดี๋ยวก็ปิดทีหลังก็ได้ โอ้โห กินสัตว์ไม่มีนะครับ กินสัตว์เหมือนกลุ่มก่อนไม่มีนะ อืม
โอ้โหช้อน โอ้กินอะไรวะ โอ้ยนี่ไม่ใช่แล้วไอ้นี่มันไม่ใช่ นั่นน่ะอันนั้นน่ะ